สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ฮะและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันที่สามคู่ได้เลือกมาจากสามลีกเลยดูคู่แรกอยู่ในไทยลีกกันก่อนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปดูเมืองทองครับทีมอันดับสิบสองนี่จะเปิดบ้านเจอทางลำปางครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเมืองทองถล่มเอาชนะห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเมืองทองชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลแพ้กับทางราชบุรีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางลำปางชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลสวยงามนะครับเอาชนะหนองบัวพิชยะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้เมืองทองเกมรุกจะมีทางเอกนิษฐ์ปัญญาหน้าเป้าจะเป็นทางเฮนรี่อาดีเยนะครับส่วนทางลำปางจะมีทางวิรยุทธ์ศรีวิชัยครับปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางชาวินธีรวัจนะศรีนะครับก็ต้องบอกเมืองทองสะดุดหัวทิ่มตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยวันนี้น่าจะต้องเน้นเต็มที่ครับลูกทีมของมาโลยูรอฟสกี้นะฮะส่วนทางลำปางเนี่ยเปิดหัวสวยงามครับอยู่ในช่วงบอลได้ใจฮะแต่ว่าถ้าคุณภาพเทียบกับพังเมืองทองต้องบอกว่ายังเป็นรองค่อนข้างเยอะผมมองว่าคู่นี้ภาพสรุปแล้วผมว่าสามแต้มน่าจะมาครับเมืองทองครับกลับมาเล่นในบ้านน่าจะเน้นเต็มที่น่าจะเปิดบ้านเอาชนะลำปางสบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูลีดส์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับหกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเชลซีทีมอันดับเจ็ดโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเชลซีเอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับลีดส์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อสองครับส่วนทางเชลซีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอกับสเปอร์แบบสุดมันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่เข้ามาน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ลีดส์เกมรุกจะมีทางเดนเจมส์ครับกับทางโรดิโกโมเรโนครับส่วนทางสเปทางเชลซีเนี่ยจะมีทางราฮีมสเตอร์ลิงกับไคฮาวเวสครับในแนวรุกของเชลซีเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าลีดส์เป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านนะครับแต่แนวรับเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเจ็บกันหลายคนน่าจะเลือกจัดแท็กติกอะไรได้ยากครับสำหรับทางเชลซีเนี่ยดูเสมอมาจากเกมล่าสุดแบบดุเดือดเนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่าขุมกำลังคุณภาพพวกเขาสูงกว่าทางลีดส์ค่อนข้างเยอะในทุกตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกครับแต่ผมมองว่าเชลซีหมัดหนักกว่าถึงจะเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่าพวกเขาจะบุกมาชนะลีดส์ได้ถึงบ้านเลยสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่กาโชเซไอตาลีกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะฮะไปดูนาโปลีครับทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอทางมอนซ่าน้องใหม่ทีมอันดับสิบสี่โดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนาโปลีไม่มีแพ้เลยนะครับเป็นการชนะสองเสมอสามครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเวโรนามาห้าประตูต่อสองครับส่วนทางมอนซ่าชนะสี่แพ้หนึ่งครับมาแพ้เกมเปิดฤดูกาลเกมที่แล้วเนี่ยนะครับแพ้โตริโน่สองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนาโปลีวันนี้แนวรุกจะมีทางเออร์ลิงโลซานโนกับทางวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับส่วนทางมอนซ่า จะมีทางจาลูก้าคาปารีกับทางอันเดรียเปตันยาในแนวรุกเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่านาโปลีดูจากเกมแรกแล้วต้องบอกว่าเกมรุกอันตรายมากนะครับแม้ว่าจะเสียผู้เล่นไปหลายคนแต่ดูว่าเกมรุกยัง entertainer สูงเหมือนเดิมครับส่วนทางมอนซ่าเนี่ยเป็นบอลเน้นเกมรุกครับแต่ว่าเกมรับค่อนข้างจะรั่วนะดูจากเกมที่แล้วเนี่ยดูเกมรับยังสื่อสารกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดูภาพรวมต่างๆนานาแล้วผมมองว่ามอนซ่าไม่น่าจะต้านไหวครับมาเป็นทีมเยือนด้วยมันนาโปลีน่าจะเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่าสบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปต้าล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกในไทยลีกครับเมืองทองครับจะเปิดบ้านเอาชนะลำปางสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลีดส์ยูไนเต็ดครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเชลซี หนึ่งสาม ครับและคู่สุดท้ายที่กาโชสไลอิตาลีครับนาโปลีจะเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่าน้องใหม่สบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพวกเราไซด์ก้อยด้วยแล้วกันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ